สวัสดีครับ อยู่กับช่องนี่แหละไทยแลนด์ วันนี้เราจะพามามองกรุงเทพผ่านสายตาของนักท่องเที่ยวคู่หนึ่งครับ โดยชื่อคลิปเขาบอกเลยว่า ประเทศไทยไม่เหมือนที่คิดไว้ เพราะเขาทั้งคู่มาไทยแบบไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่เพราะต้องออกจากอินเดียกระทันหัน วันนี้จึงจะมาเล่าประสบการณ์ของพวกเขาทั้งสองคน เกี่ยวกับวัฒนธรรม กฎต่างๆ และที่เที่ยวเด่นๆ ในกรุงเทพจากคลิปนี้กันครับ เรียกได้ว่าเป็นมุมมองแบบสดๆเลย เจออะไรก็ว่าไปตามนั้น ความรู้สึกแรกที่เขาพูดถึงกรุงเทพ มันคือความแตกต่างแบบสุดๆเลย ตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับ อากาศร้อนชื้น คนเยอะมากๆ ในขณะเดียวกันก็มีมุมที่ทันสมัยมากๆ เช่นกันอย่าง บี ที เอส รถไฟฟ้าที่วิ่งชิวอยู่ข้างบน สวนทางกับรถติดๆข้างล่าง เป็นภาพที่แตกต่างอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกเห็นเลย แต่สิ่งหนึ่งที่นักเดินทางคู่นี้เขาสะดุดตามากๆเลยคือ พวกป้ายห้ามต่างๆ อย่างที่เรารู้นะครับ กรุงเทพเนี่ยป้ายเยอะมากๆ ตั้งแต่เรื่องเบาๆ อย่างเช่น ห้ามเอาทุเรียนเข้าโรงแรม อันนี้คลาสสิก ไปจนถึงเรื่องการแต่งกายเวลาเข้าวัดเข้าวัง ต้องสุภาพเรียบร้อย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของสถานที่สำคัญทางศาสนาหรือราชการเนาะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ดูเหมือนจะสำคัญมากและเห็นชัดสุดๆเลยก็คือ เรื่องการแสดงความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องนี้เขาสังเกตเห็นชัดเจนเลยครับ เขาบอกว่ามีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ทั่วไปหมดเลย แล้วก็รับรู้ได้ถึงกฎหมายที่เข้มงวดมากๆ เรื่องห้ามดูหมิ่น เขาพูดถึงแม้กระทั่งขนาดว่าแม้แต่บนแบงก์บนธนบัตร การไปเหยียบหรือทำอะไรไม่ดี มีโทษจำคุกได้ถึง สิบห้า ปี อันนี้เขาตกใจมาก ตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะต้องเรียนรู้และระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะมันสะท้อนถึงบรรทัดฐานทางสังคม วัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกมากๆ คือกฎเกณฑ์มันชัดเจนมากจริงๆ โดยเฉพาะความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมไทย ซึ่งอาจจะต่างจากหลายๆประเทศที่นักเดินทางคุ้นเคย ทีนี้พาไปดูที่เที่ยวสำคัญๆที่เขาไปกันบ้าง เริ่มที่พระบรมมหาราชวังเลย เขาบอกว่ารู้สึกอลังการมากเลย อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะเป็นอดีตศูนย์กลางอำนาจที่ประทับกษัตริย์ไทยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แล้วก็แน่นอนไฮไลท์คือวัดพระแก้วที่มีพระแก้วมรกตองค์สำคัญที่สุดของไทยเลย มีเกร็ดเล็กๆที่เขาเล่าแล้วน่าสนใจคือ จริงๆแล้วองค์พระทำจากหยกสีเข้ม ไม่ใช่มรกตจริงๆ แล้วก็มีแค่พระมหากษัตริย์เท่านั้นที่จะสัมผัสองค์พระได้ตอนเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาล ซึ่งถ้ามองในภาพรวมพระแก้วมรกตก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ในการปกป้อง คุ้มครองแล้วก็จุดศูนย์รวมความศรัทธาของคนไทยครับ แล้วก็ไปต่อที่วัดโพ วัดโพต้องพูดถึงพระนอนหรือพระพุทธไสยญาติเลยครับ เขาตื่นตาตื่นใจมากเพราะองค์ใหญ่มาก ยาว สี่สิบห้า เมตร และยังเป็นทองคำอีก องค์พระโพแสดงถึงตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน คือสภาวะที่สงบที่สุด หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ซึ่งก็คือเป้าหมายสูงสุดของศาสนาพุทธเลย พุทธศาสนาในไทยจะเน้นการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ไม่ใช่การบูชาเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเป็นหลัก แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่สร้างความประทับใจเขามากๆ คือ พระใหญ่หรือหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ องค์ใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนี้ สูง หกสิบเก้า เมตร ทำจากทองสำริดเป็นโลหะผสมทองแดงชนิดหนึ่ง สวยงามน่าเลื่อมใสมากครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือบริเวณวัดเนี่ยไม่ใช่แค่มีองค์พระสวยๆนะครับ แต่เป็นเหมือนโรงเรียน สอนพุทธศาสนา สอนสมาธิด้วย ถือว่าเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการปฏิบัติธรรมเลย แล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องศีลห้าข้อ คำห้ามพื้นฐาน ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกเมียใคร ไม่โกหก และไม่ดื่มเหล้า พื้นฐานของชาวพุทธเลย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สังเกตเห็นการผสมผสานความเชื่ออื่นด้วยนะครับ อย่างเช่น เจอเทพฮินดูในวัดพุทธบางแห่ง อันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของไทยเลยครับ คือการผสมผสานความเชื่อต่างๆ ประเทศเราเรียกได้ว่าเปิดกว้างในแทบจะทุกเรื่องเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงการหลอมรวมวัฒนธรรมที่น่าสนใจดีครับ และนี่แหละคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของไทยที่ต่างชาติต้องทึ่ง แต่ว่าประสบการณ์มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านสวยงามอย่างเดียวสิครับ มีเรื่องให้ต้องระวังตัวด้วย โดยเขาเล่าว่าเกือบจะโดนหลอก เจอสถานการณ์ที่เกือบจะเป็นเหยื่อนักท่องเที่ยว มีตำรวจเข้ามาช่วยชี้ทางดูเหมือนจะหวังดีมากเลยนะครับ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าพาไปหาคนที่พยายามจะขายทัวร์ล่องเรือแบบแพงๆ แพงเกินจริงไปเยอะมาก โชคดีที่เขารู้ทัน เริ่มเอะใจและรีบปฏิเสธไป ก็เป็นบทเรียนว่าต้องระวังตัวตลอดเวลาจริงๆ แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร นอกจากเรื่องวัด เรื่องระวังตัวแล้ว เขาก็ยังเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มาเล่าด้วยครับ อย่างพวกร้านค้าเล็กๆ สีสันสวยงาม ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เขาบอกว่าเหมือนเดินในห้างย่อมๆเลย หรือการที่แมคโดนัลล์มีขายข้าว อันนี้คงแปลกใหม่สำหรับเขามาก และอีกอย่างคือวัฒนธรรมสตรีทฟู้ด อาหารหน้าตาแปลกๆ ที่มีให้ลองเต็มไปหมด เรื่องกินนี่พลาดไม่ได้เลยสำหรับกรุงเทพ รวมถึงการนวดแผนไทยริมทางที่หาได้ง่ายมากๆ เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้คือสีสันของกรุงเทพเลยครับ และต้องบอกเลยว่าอาหารไทยนี่เป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้เขาทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำผัดไทย หรือของหวานแบบไทยอย่างข้าวเหนียวมะม่วง รสชาติอร่อย จัดจ้านกลมกล่อม แล้วก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอีกเลย การได้สัมผัสรสชาติอาหารไทยแท้ๆ ถือเป็นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวหลายคนไม่มีวันลืม ชีวิตประจำวันที่ผสมปนเปกันไปหมด ภาพรวมจากมุมมองของเขาก็คือ กรุงเทพเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งที่น่าค้นหามากๆ ความทันสมัยสุดๆ กับความเชื่อดั้งเดิม กฎที่ดูเข้มงวด กับความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน ความสงบในวัดกับความคึกคักของการค้าขาย มันเป็นประสบการณ์ที่กระตุ้นความรู้สึกดึงดูดความสนใจได้ในหลายมิติมากๆ สรุปคือมุมมองของนักท่องเที่ยวคู่นี้เปลี่ยนไปเยอะเลยจากตอนแรก ที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเป็นพิเศษ กลายเป็นความประทับใจ ความทึ่ง ความแปลกๆในหลาย ๆ อย่างของกรุงเทพ โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่เขาดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะครับ กรุงเทพก็เหมือนเหรียญหลายด้าน มันท้าทายให้เรามองข้ามภาพจำเดิม ๆ แล้วก็ให้เราเปิดใจรับประสบการณ์ที่มันซับซ้อน ทั้งความสวยงาม ความเคร่งครัด ความวุ่นวาย โอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่เราอาจจะไม่คาดคิด ก่อนจะจากกันวันนี้ลองทิ้งคำถามไว้ให้คิดต่อนิดนึงนะครับ การเดินทางในที่ที่มีกฎเกณฑ์แสดงไว้ชัดเจนมากๆ แบบนี้ มันส่งผลต่อวิธีที่เราค้นพบ เรียนรู้วัฒนธรรมที่ต่างออกไปยังไงบ้าง หรือว่าความประทับใจที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดอันคาดหวังแบบที่นักท่องเที่ยวคู่นี้เจอ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับอคติ หรือความคาดหวังก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางหรือเปล่าครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ